ก็มาสวัสดีกับ FC อีกแล้วนะครับ วันนี้แอดก็มีเหรียญ2 บาท เหรียญที่ระลึก ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดามาฝากให้ FC ได้ดูได้ชมกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญ2 บาท ที่ระลึกฉลอง พระชนมายุ ครบ 36 พรรษานะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็จะปั๊มเป็นรูปของพระองค์ท่านแต่งเต็มพระยศนะครับ หันพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ และขอบเหรียญทางด้านใน ทางด้านขวามือก็จะปั๊มว่า พลตรีหญิงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยาม บรมราชกุมารีไว้นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้านะครับ เมื่อครั้งพระองค์ท่านได้ พระยศเป็นพลตรีหญิงนะครับ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวนะครับ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ เคลือบไส้ทองแดง ราคา2 บาทนะครับ ไม่ขัดเงา เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังเหรียญกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นวงขอบนอกนะครับ จะเป็นรอยฟันเฟืองด้านหลังของเหรียญนี่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะปั๊มเป็น พระปรมาภิไธยย่อของพระองค์ท่านไว้นะครับ แล้วก็จะปั๊ม2เลข2ไทยนะครับ แล้วก็บาท ฉลองพระชนมายุ 36 พรรษานะครับ เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2534 นะครับ แล้วก็ปั๊มประเทศไทยไว้ด้านล่างนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่แอดก็เอามาฝากให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับ เพราะเหรียญของสมเด็จพระเทพนี่นักสะสมตามหากันตลอดนะครับ เล่นเหรียญหนึ่งหลาย พันบาทนะครับ ก็เอามาฝากให้ FC ได้ดูเผื่อ FC จะเจอ ก็จะได้เก็บกันไว้ได้นะครับ สวยงามนะครับ FC แอดรับประกันว่าเหรียญของสมเด็จพระเทพเหรียญ2 บาทมีราคาแน่นอนนะครับ รีบหาเก็บกันด่วนนะครับ สวยงามนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญเงินขัดเงาสอดไส้ทองแดงอยู่ด้านในเหรียญเงินนิกเกิล เนื้อเงินนิกเกิล ผสมไส้ทองแดง นี่ก็เป็นด้านหน้าสวยงามนะครับ FC ก็ต้องขอบคุณ FC นะครับ ที่คอยกดกระดิ่งการแจ้งเตือนและกด Subscribe ให้แอดไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเจอเหรียญสวยๆกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ